ตลาดนัดเนี่ย เขา โอ้ถมดินไปหมดไปกี่แสน ตลาดนั้นน่ะ เลยสะพานไปเนี่ย อ่า เลยสะพานตรงนั้นไปเนี่ย ก่อนทางไปนู่นน่ะ อ่า ไม่ถึง ไม่ถึงไร่ กี่งานปะ ไม่ ไม่ ไม่เยอะครับ เล็กๆเอง ไม่ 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 ไม่ถึงไร่ นั่นแหละ แล้วก็เจ๊ง ทำไมมันถึงเจ๊ง เพราะรถชนกันบ่อย อ่า ทางเข้าตลาดนั่น มันรถชนกันบ่อย แล้วอุบัติเหตุตายยกคันบ่อยมาก เออ บางทีก็รถชนเด็กตายอีก โอ้ คือแบบแถวนั้นน่ะ เขา คนแถวนั้นเขา เขามีแต่จะขาย ไม่สังเกตหรือว่าทำไมเขา เขาถึงพากันอยากขาย เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่นั้นก็มีแต่อุบัติเหตุ เออ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ตรงนั้นก็มีแต่อุบัติเหตุ แล้วมันก็วังเวง ผมถึงบอกแล้วไง ผมถึงบอกแล้วว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสร้างบ้านใหม่ แล้วแปลกเนาะ ทำไมเขาถึงทำประตูกระจกหน้าบ้าน อืม ทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงประตูหน้าบ้านน่ะ ทำไมถึงเป็นกระจก ปกติเนี่ย มันต้องเป็นประตูไม้ ประตูไม้คู่กัน อย่างไรต้องเป็นประตูไม้ให้มันปิดทึบน่ะ ใช่ไหมล่ะครับ แต่เขาใช้ประตูกระจก ไม่กลัวเลยเหรอ ประตูกระจกปลอดภัยตรงไหน อ่า แล้ววันดีคืนดี วันดีคืนดีเนี่ย คุณใช้ประตูกระจกนะ เออ เดินออกมาจากห้องแล้วแบบเจอ เจอภาพจังๆล่ะ มาอยู่นี่นานหรือยัง หือ มาอยู่นี่นานหรือยัง สวัสดีเพื่อนไหม อ้าว กระจกใสด้วยนะเว้ย
<laughs>
ได้ยินข่าวว่า เอ่อ ไอ้ไหลอิจฉาชักโครกเหรอ ไม่ได้อิจฉาชักโครก กูก็ไม่รู้ว่ากูจะ กูจะไปอิจฉาส้วมขี้ทำไมวะ กูเห็นแต่ อันนี้บอกตรงนะทุกคน ผมเห็นแต่อียานเนี่ย ผมเห็นแต่อียานเนี่ย ไปตรวจส้วมขี้ของพ่อพระเอกและแม่เอกทุกวันไปดูส้วมขี้เขาทำส้วมขี้น่ะ จริงๆเรื่อง เรื่องส้วมขี้เนี่ยผมไม่ได้สนใจเลยนะ แต่ชักโครกนะผมว่านั่นน่าจะพันกว่าบาทนั่นแหละ เออ ไม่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  ผมจะไปอิจฉาทำไมปูกระเบื้อง โอ้ย คือไอ้เรื่องปูกระเบื้องไอ้เรื่อง ผมถามหน่อยเพื่ออะไรวะ ไม่ได้ ไม่ได้ไปอิจฉาปูกระเบื้อง มันยังไงล่ะ ปูกระเบื้องแล้วผมเป็นยังไง ผมอิจฉาเหรอ จริงๆแล้วบ้าน บ้านตัวจริงของใครบางคนน่ะ มัน อ่า ถ้ามองไปจากถนนนะ มันบ้านหลังเล็กๆเองนะ อ่ะจริงๆ อืม มันไม่ได้ใหญ่โตมโหรีจะไป จะไปอิจฉาทำไมเหรอ เออ แล้วที่สำคัญก็คือว่า เอ่อ ที่ผมไม่ได้ไปอิจฉาเนี่ย ที่ผมไม่ได้อิจฉาบ้านหลังนั้น เพราะว่าอะไร บ้านหลังนั้นน่ะ สร้างบ้านอยู่ที่หนอง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าบ้านใครนะ เขาสร้างอยู่ที่หนอง หนองน้ำ เออ มันเป็นนา ไปดูภาพตั้งแต่แรกเลยเนี่ย บ้านหลังนั้นเป็น เป็นหนองน้ำ มันเป็นหนอง มันเป็นหนองแล้วทีนี้อะ เอ่อ เขา ถ้าทำนามันก็ไม่ได้เยอะเนี่ย มันเป็นหนอง แล้วทีเนี้ย ไอ้ไหลเคยบอกอยู่ว่า อย่าไปทำบ้านเนี่ย ทำบ้านใส่หนอง มันเป็นหนองน้ำน่ะ มันถมเยอะ ถมดินเยอะแล้วดินมันทรุด เห็นไหมช่างคืบ ช่างคืบไอ้เทคานเสร็จแล้วเห็นไหม ดินมันทรุดนะเห็นไหม ดินมันทรุดต้องเอาดินทรายเทลงไปอีกอะ เดี๋ยว เดี๋ยวมัน มันก็แตก อ่า เดี๋ยวมันก็แตกครับ ผมบอกเลยเดี๋ยวก็แตก เพราะว่าบ้านเป็นหนอง เขาต้องถมดินไว้เป็นหลายปีนู่น เออ นั่นแหละเขาถึงรีบขาย อ่า พอมีคนโง่ไปซื้อไง มีคนโง่ไปซื้อ หกแสนเจ็ด ไง เขาเลยรีบขายเลย หนึ่งทำนาก็ไม่ได้ข้าว โอ้ย ได้ขายที่เล็กๆ เท่าขี้ตานี่ได้ หกแสนเจ็ด โอ้ย เขาขายเลยครับ มีคนโง่ มีคนโง่ไปซื้อเขาขายเลย เออ แต่ไม่ เขาไม่ได้บอกหรอกว่าตรงนั้นเป็นหนองน้ำ เออ มันเป็นหนองน้ำ แล้วมันมีรถชนกันตายบ่อยอยู่นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ ถนนเส้นนั้นน่ะนะ รถชนอุบัติเหตุบ่อย มันไม่มีใครไปซื้อที่ดินแถวนั้น รถชนกันตายดุคืออย่างนี้ ตอนนั้นสังเกตไหม เอ่อ มีสองผัวเมียสวนยางน่ะ ขับรถไปเขายังถ่ายคลิปไว้เลย มันมีรถชนกันน่ะ เขายังถ่ายคลิปไว้แถวนั้นอุบัติเหตุบ่อยมาก เออ นั่นแหละ มันไม่มีใครไปซื้อที่ดิน เขาทำตลาดนัดอะ ตรงไปอีกนิดนึงอะ อยู่ซ้ายมือเลยสะพานไปอะ มันก็จะมีตลาดนัด แต่ก่อนมันมีตลาดนัด แต่พอทำไปสักพักหนึ่ง พอทำไปสักพักหนึ่ง ตลาดนัดก็เจ๊ง ทำไมถึงเจ๊ง ไม่เจ๊งได้ยังไง แถวนั้นน่ะ มัน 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 มันมีแต่ที่คนตายไง ไอ้ตรงข้าม อ่า ซ้ายมือเป็นตลาดนัด ขวามือเนี่ย มันมีคนตายยกคันเลยนะ อ่า จนพระมาทรงมาสวดน่ะ เออ แล้วที่ตรงนั้นก็ ตลาดตรงนั้นก็เจ๊งไป ขนาดทำเลดีดีนะ ถมดินตอนนั้นเนี่ย แล้วทีนี้ก็ติดประกาศขายแล้วทีนี้เห็นไหม ผมจะบอกแล้วไง มันมีแต่คนประกาศขาย เออ <chuckles> แล้ว แล้วทางเข้าบ้านของใครบางคนมันก็จะมีต้นไม้ มันก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงนั้นไง เออ พอมันมีต้นไม้ รถก็ชนกันอีก นั่นแหละ ผมจะบอกให้ เออ นั่นแหละ ผม ผมบอกไว้เลยว่าแถวนั้นน่ะมันอุบัติเหตุบ่อย เขาก็ไม่ค่อยซื้อ เขาไม่ค่อยซื้อที่ดินแถวนั้นไป ส่วนมากน่ะ เขาไม่ซื้อเป็นที่ดินเอาไว้ทำบ้านหรอก จริง ๆ เนี่ย เดี๋ยว ถ้าคุณเห็นเวลาใครไลฟ์สดไปแถวนั้นน่ะ จะไม่มีใครซื้อแถวนั้นเป็นที่บ้าน ไม่มี ไม่มี ตั้งแต่โซนเลี้ยวเข้ามาปุ๊บไปถึง ไปถึงต้นอันน่ะ โซนนั้นทั้งแถบน่ะ ไม่มีใครไปสร้างบ้านตรงนั้น เออ แล้วตรงข้ามบ้านของใครบางคนก็เป็นทรงไทยอีก <chuckles> ทำไมเขาจึงสร้างบ้านทรงไทยรู้ไหม แก้เคล็ด เออ เขา มัน มันเป็น มันเป็นที่แถวนั้นน่ะ รถชนกันบ่อย ชนกันตายบ่อย เออ บ้านตรงข้ามบ้านของใครบางคน ก็เขาทำทรงไทยเลย เขาเป็นบ้านไทยเลย อืม แต่ว่าไม่รู้อยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ผมไม่รู้นะ เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้เป็นยังไงครับทุกคน แล้วทีนี้ ผมก็ไม่คาดคิดนะว่าผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในนิทานเรื่องนี้เขาจะไปสร้างบ้านตอนเข้าพรรษาอีก เออ ไปสร้างบ้านตอนเข้าพรรษาเนี่ย เข้าพรรษาเขาไม่ให้สร้าง บ้านอื่นเมืองอื่นเขาถือว่าเป็น เป็นเรื่องไม่ดี เขาไม่ให้สร้าง สร้างบ้านตอนเข้าพรรษา อันนี้คุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมไม่รู้ สอง แต่ที่แน่ๆคือสร้างบ้านตอนเข้าพรรษาคือฝนตก ฝนตกแล้วดินมันไม่อยู่ตัว ดินไม่อยู่ตัวมันก็จะทรุด เห็นไหมครับ ตอนเขาสร้างบ้าน สร้างฤดูฝน แล้วข้างล่างก็เป็นหนอง อ่า แล้วข้างล่างก็เป็นหนอง ผมการันตีได้เลยว่าเดี๋ยวบ้านก็ทรุด อ่า เดี๋ยวบ้านก็ทรุด เพราะอะไรบ้านหลังนั้นไม่มีการตอกเสาเข็มครับ บ้านหลังนั้นไม่มีการตอกเสาเข็มแต่ใช้เสาสูงมาก ผมไม่แน่ใจตอนนั้นน่ะใช้เสาสูงสี่เมตรหรือเปล่า โอ้สูงนะ เสาสูง อ่า ใช้เสาสูง แต่เทคานก็เทคานปกติ แล้วเห็นไหมตอน ตอน อ่า ตอนเท เทคานเสร็จแล้วดินมันทรุดไง คุณต้องไปเอาดินทรายลง นั่นแหละ มันข้างล่างมันเป็นโพรง อ่า ข้างล่างมันเป็นโพรง เออ นั่นแหละ คือ คือดินยังไม่อยู่ตัว ดินเนี่ยยังไม่อยู่ตัว เพิ่งเทดินได้ไม่กี่ปีอะ ดินมันยังไม่อยู่ตัว เขาจะไม่สร้าง เขาจะไม่สร้างบ้านครับ ผมบอกได้เลย แล้ว แล้วใครบางคนก็รีบไปสร้างบ้าน สร้างบ้านใส่หนองน้ำ เออ สร้างบ้านใส่หนอง <chuckles> ผมเชื่อว่า ไม่นาน ไม่เกินปีหนึ่ง บ้านร้าว บ้านร้าวเลย อา นั่นแหละ แต่ทำไมเขาถึงทำสูง อา ทำไมเขาถึงทำสูง เพราะว่าเขาว่า เขาคิดว่าหน้าฝนเนี่ยมันจะน้ำท่วมน้ำอะไรไง เขาเลยทำสูง จริงๆแหละไม่จำเป็นต้องทำสูงหรอก ปัญหาคือมันจะทรุด ปัญหาคือดินมันจะทรุด <laughs> บ้านหลังนั้นจริงๆมันต้องตอกเสาเข็มด้วยซ้ำ ผมจะบอกให้ อา นั่นแหละเขาจะต้องตอกเสาเข็ม แต่ว่าดินมันไม่อยู่ตัวไง อา มันดินมันไม่อยู่ตัว เชื่อผมดิเดี๋ยวก็แตก อา เชื่อผมดิเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกระเบื้อง เดี๋ยวมันทรุดแน่นอนครับ มันทรุดมันแตกแน่นอน อ่ะจริงๆ มันจะ มันจะคนละอย่าง มันจะคนละอย่างกับพื้นที่ของพ่อพระเอกและแม่นางเอกนะ ของพ่อพระเอกและแม่นางเอกกับดินมัน มันจะเป็นดินอย่างว่าดินกรวดนะ อืม มันจะแน่นดิ มันจะแน่นนะ แต่อันนั้นอ่ะคือทุ่งนาเห็นไหมเวลาเขาถ่ายน่ะ เห็นไหมช่างคือเวลาถ่ายแพนกล้องไปน่ะ แทนโทรศัพท์ไปน่ะ มันจะเป็นทุ่งนา แล้วมันเป็นหนองน้ำ เออ มันเป็นหนองน้ำ เอ่อ ใครบางคนก็มีเงินเยอะ คิดว่าได้ ได้ที่ดินติด ได้ที่ดินที่ติดถนนลาดยาง แล้วก็ได้โฉนดด้วย เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากมาย อ่า กูก็ซื้อ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ ไม่ได้ดูด้วย เขาไม่ได้ดูด้วย ทำไม ทำไมเขาถึงรีบขาย ทำไมเขาถึงรีบขาย เพราะตอนนั้นใครบางคนเนี่ยขายผ้าได้เยอะ เขาก็เลยเห็นว่ามีเงิน เขาก็เลยไม่อยากจะบอกว่าหลอกขายหรอก อืม นั่นแหละ เขาเห็นว่ามีเงิน อ่า ทีนี้ อ่า ขาย คนมี มีเงินสด เขาขาย เขาซื้อเงินสด หกแสนเจ็ด ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน เงินสด หกแสน นี่ไม่ได้ถูกๆ ไม่ใช่แบบหาง่ายนะ อ่า เขาก็ได้เงินสดไป แต่เขาไม่ได้บอกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่อะไร ที่ตรงนั้นเป็นที่หนอง ที่ตรงนั้นมี มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง หรืออะไรเขาไม่พูด แล้วสังเกตไหม โดเด มันก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ ที่อยู่ที่เขาเห็นนั่นแหละ แล้วเลยจากนั้นมันก็ไม่มี ไม่มีบ้านเลย ไม่มีบ้านยาวไปเลย เออ ไม่มีบ้านในห่าง ห่างไกลเลยแหละครับ <chuckles> <chuckles> นั่นแหละ แล้วทีนี้แถวนั้นน่ะอุบัติเหตุบ่อย ขนาดตลาด ตลาดนัดเนี่ย อา ขนาดตลาด ตลาดนั้นนะทุกคน ตลาดนัดเนี่ย เขา ถ โอ้ ถมดินไปหมดไปกี่แสน ตลาดนั้นน่ะ เลยสะพานไปเนี่ย อ่า เลยสะพานตรงนั้นไปเนี่ย ก่อนทางไปนู่นน่ะ อา ไม่ถึง ไม่ถึงไร่ กี่งานวะ ไม่ ไม่ ไม่เยอะครับ เล็ก ๆ เอง ไม่ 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 ไม่ถึงไร่ นั่นแหละ แล้วก็เจ๊ง ทำไมมันถึงเจ๊ง เพราะรถชนกันบ่อย อ่า ทางเข้าตลาดนั่นน่ะ มันรถชนกันบ่อย แล้วอุบัติเหตุตายยกคันบ่อยมาก เออ บางทีก็รถชนเด็กตายอีก โอ้ คือแบบแถวนั้นน่ะ เขา คนแถวนั้นเขา เขามีแต่จะขาย ไม่สังเกตหรือว่าทำไมเขา เขาถึงพากันอยากขาย เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่นั้นก็มีแต่อุบัติเหตุ เออ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ตรงนั้นก็มีแต่อุบัติเหตุ แล้วมันก็วังเวง ผมถึงบอกแล้วไง ผมถึงบอกแล้วว่า ผู้หญิงคนหนึ่งสร้างบ้านใหม่ แล้วแปลกเนาะ ทำไมเขาถึงทำประตูกระจกหน้าบ้าน อืม ทำไมเขาถึง ทำไมเขาถึงประตูหน้าบ้านน่ะ ทำไมถึงเป็นกระจก ปกติเนี่ย มันต้องเป็นประตูไม้ ประตูไม้คู่กัน อย่าง อย่างน้อยเป็นประตูไม้ให้มันปิดทึบน่ะ ใช่ไหมล่ะครับ แต่เขาใช้ประตูกระจก ไม่กลัวเลยเหรอ ประตูกระจกปลอดภัยตรงไหน อา แล้ววันดีคืนดี วันดีคืนดีเนี่ย คุณใช้ประตูกระจกนะ เออ เดินออกมาจากห้องแล้วแบบเจอ เจอภาพจัง ๆ ล่ะ มาอยู่นี่นานหรือยัง หือ มาอยู่นี่นานหรือยัง สวัสดีเพื่อนใหม่ อ้าว กระจกใสด้วยนะเว้ยเฮ้ย <chuckles> เออ ถ้าเป็นกูนะ ไม่มีทาง ถ้าเป็นกู กูจะไม่มีทาง ไม่มีทางเลยนะ จะไม่มีทางใส่ประตูกระจก แต่ประตูหน้าบ้านของใครบางคนเป็นกระ ประตูกระจก อา ยังไม่เข็ดอีกเหรอ <laughs> เออ อยู่ที่หมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ใครบางคนเห็นผีหัวขาดกลางวันแสก ๆ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ฮะ ยังไม่เข็ดอีกเหรอ เห็นผีหัวขาดกลางวันแสก ๆ แล้วยังไม่เห็น ยังไม่จำอีกเหรอ แต่ทีนี้เนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปอยู่ตรงนั้นผมถามเลยว่า แทนที่จะเอาประตูที่มันเป็นประตูไม้ ประตูไม้สองอันก็ยังดี เหมือนเหมือนประตูไม้บ้านบ้านน้าตอน่ะ แต่นี่เป็นประตูกระจกใสกิ๊กเลยนะ เป็นประตูกระจกใสกิ๊กเลย แล้ววันดีคืนดีคุณไปอยู่ตรงนั้น แล้วมีคนเคาะกระจกตองเติงเติง ก๊อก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  อ่าถ้าบอกใครเหรอใครเหรอก๊อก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 ใครเหรอใครเหรอก๊อกก๊อกก๊อก ถ้าเกิดมาเปิดประตูออกมาล่ะ เออวันนี้เพื่อนหมอยมาอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> หิวข้าวจังเลยหิวข้าวจังเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้ ว้าย สิบ่ไปอาบน้ำมนต์ติบัดนี้ เว้ย แถวนั้นนะค่ะสังเกตดูนะ สังเกตดูนะแถวนั้นไม่มีบ้านคนนะจ๊ะ อ่า นั่นแหละมันมีแต่บ้านบ้านข้างๆกันน่ะหลังเดียวโคโลนั่นแหละค่ะตรงข้ามบ้านของใครบางคนก็เป็นบ้านเรือนไทยนะจ๊ะ เออ ฮันเนอะ <laughs> แล้วเลยจากนั้นน่ะไม่ดูเหรอมันไม่มีบ้านคนจ้า และไม่คิดบ้างเลยเหรอ อืมผมถึงบอกแล้วไง ผมถึงบอกแล้วไงว่ายังไงยังไงเขาก็ไม่อยู่ อ่าเขาไม่อยู่ ผมบอกตรงๆ อ่าเขาไม่อยู่ เพราะเขาเคยบอกตั้งแต่แรกแล้ว ใครบางคนเคยบอกตั้งแต่แรกแล้วถามว่าทำไมต้องสร้างเป็นทรงโมเดิร์น เขาบอกว่าเอาไว้ให้คนเช่า เออ เขาไม่ได้อยากจะอยู่ อ่าเพราะว่าเขาสร้างไว้ให้คนเช่า นั่นแหละ ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ทะเลาะกับ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากญี่ปุ่นนะนะ เขาบอกว่าเวลาเวลาผู้ใหญ่ใจดีมาให้เขานอนบ้านหลังนั้น เออให้เขานอนบ้านหลังนั้นไม่ต้องไปเช่ารีสงรีสอร์ทให้เขานอนบ้านหลังนั้นเลย เวลามาก็จะไปนั่งสังสรรค์ปาตรงปาร์ตี้แดกเหล้าด้วยกันที่บ้านหลังนั้น แต่เขาไม่อยากจะอยู่เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่ที่นั่น เพราะเขาก็คงรู้อยู่แก่ใจว่าที่ที่แถวนั้นมันอุบัติเหตุคนตายเยอะ เออ มันเป็นอย่างนั้น ไม่งั้นเขาจะเขาเห็นว่าใครบางคนมีเงินเขาจะรีบไปนำเสนอเหรอเขาจะรีบขายให้เหรอ แต่กูก็สุดงงนะเออ เออ นั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไง อะไรนะ ไปรู้ได้ไง โอ๊ย ไม่เห็นหรอกครับคุณ ตอนนั้นก็มี มันทางโค้งก่อนถึงสะพานน่ะ รถอุบัติเหตุคนตายบ่อย เขานิมนต์พระมาเป็น สิบ กว่ารูปเลยนะ นิมนต์พระมาเป็น สิบ กว่ารูปที่ไปสวดสะเดาะเคราะห์น่ะ เออ ไปสวดสะเดาะเคราะห์ เพราะที่ตรงนั้นมันเข็ด คนมันรถชนตายบ่อย พระเขาก็มาสวดบ่อย อา ใครขับรถผ่านไปผ่านมาน่ะ เขาจะเห็นพระมาตรงนั้นตลอด เขาจะนิมนต์พระมาสวด อา นั่นแหละ มันจะเป็นอย่างงั้น อา มันจะเป็นอย่างงั้น